กลับมาเรื่องดีๆทั่วไทยในช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่าวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรเนี่ยล่าสุดเขาได้รังสรรค์เมนูรับหน้าร้อนทั้งเมนูคาวหวานจากมะยงชิดเพิ่มความแปลกใหม่นอกจากหน้าตาจะน่ารับประทานแล้วยังมีประโยชน์ต่อร่างกายอีกด้วยค่ะ มาแล้วค่ะเป็นประจำฤดูร้อนนะคะที่อาจารย์รุ่งธรรมศรีวันธนศิลป์นะคะเป็นครูผู้ทรงคุณค่าของกรมอาชีวศึกษาประจำคณะคหกรรมศาสตร์วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรนะเขาก็นำผลผลิตมะยงชิดค่ะนี่เลยมารังสรรค์เป็นเมนูอาหารคาวหวานปีนี้คุณผู้ชมขอนำเสนอ6 เมนูด้วยกันค่ะเริ่มต้นที่จานแรกกันเลยค่ะยำมะยงชิดเบคอนนี่เขาใช้น้ำมะปรางที่มีรสเปรี้ยวแทนมะนาวนะจัดเครื่องยำให้ครบถ้วนคลุกเคล้าให้เข้ากันพร้อมใส่เบคอนลงไปเสริมความอร่อยเสร็จแล้วก็เติมเนื้อมะยงชิดหั่นพอดีคำคนให้เข้ากันพร้อมเสิร์ฟตักใส่จานแบบนี้ ส่วนอีกจานก็คือตำนอกครกมะยงชิดนะคะใส่เครื่องทุกอย่างเหมือนกับส้มตำทั่วไปค่ะเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็ตักออกทำเป็นน้ำส้มตำจากนั้นนะคะก็ใส่โบโลน่าทอดแล้วก็ใส่ลงไปคลุกกับเนื้อมะยงชิดที่หั่นพอดีคำถ้าเราชอบเปรี้ยวมากเนี่ยให้ใส่น้ำมะปรางแทนน้ำมะนาวก็จะได้ความอร่อยไปอีกแบบค่ะ และอีก4เมนูที่เหลือนะคะได้แก่ม้าห่อมะยงชิดโอ้โหนี่นับได้ว่าเป็นอาหารว่างโบราณของไทยเลยนะคะมีมะปรางสุวรรณบาทหน้าปลาแห้งแล้วก็ของหวานกันสักหน่อยมีชีสเค้กมะยงชิดหน้าตาก็จะน่าทานอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วก็ต้องปิดท้ายด้วยในแก้วนี้เลยค่ะน้ำปั่นมะยงชิดนะคะโอ้โหสดชื่นน่าดูเลยทุกเมนูนะคะก็จะมีมะยงชิดแล้วก็มะปรางเป็นส่วนผสมค่ะทำให้ดูหลากหลายแล้วก็แปลกใหม่น่ารับประทานไปอีกแบบดูสิคะเขาตกแต่งสวยงามจริงๆเลยนะคะและสำหรับผู้ที่สนใจไปรับประทานได้เลยนะคะที่ศูนย์บริรักษ์ไทย วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรค่ะที่นี่เขาเปิดทุกวันนะคะไปลิ้มลองกันได้รายได้จากการขายเมนูอาหารทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายเนี่ยจะนำไปต่อยอดเพื่อเอาไปเป็นทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาในวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรให้พวกเขาได้มีรายได้เสริมระหว่างเรียนอีกด้วยคุณผู้ชมค่ะพอจัดสำรับออกมาแล้ววางบนโต๊ะอู้ หิวเลยค่ะตอนนี้นะคะหน้าตาน่าทานทุกเมนูเลยละค่ะ คุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นเมนูเครื่องดื่มดับ